ถ้ารอบนี้ค้างเนี่ยผมก็จะไม่ไลฟ์แล้ว นะครับ ล้างที่ เออ มาใหม่ครับทุกคนรอบที่สามครับ ถ้ามันไม่ไม่หลายรอบก็ไม่ใช่เบนซ์อเลิร์นะครับอย่างที่บอก ผมก็จะไม่ใช้ฟิลเตอร์ละ ก็หน้าสดๆกันแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ คุยยังไม่ถึงไหนก็ก็ค้างแล้วใช่ไหม I love พระรามครับขอบคุณมากครับ รอมานาน สมกับ ที่ทุกคนเนี่ยเอ่อ รอคอยไหม เรื่องเหนือพระราม อี พี นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกผมก็ ตั้งใจเล่นมากๆแล้วก็พยายามอย่างมากเพื่อที่จะให้มันออกมาดีแล้วก็ ออกมาให้ทุกคนเนี่ย ได้ดูกันแล้วอินกันนะครับผมตั้งใจมากๆแล้วก็ ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจที่ว่า ทุกคนให้การตอบรับดีมากๆแล้วก็ เห็นว่า Twitter เนี่ยทะลุล้านทวิตไปแล้วก็ขอบคุณมากๆตั้งแต่ อี พี แรกเลยผม ผมดีใจที่ที่ผมตั้งใจและผมพยายามมากๆผมเหนื่อยแต่ผม รู้สึกว่ามันเหนื่อยไปพร้อมๆกับ มันมีความสุขด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบผมก็ดีใจแล้วนะครับผมตั้งใจเล่นมากๆเพื่อเพื่อทุกคนเพื่อที่จะให้ผลงานมันออกมาดีนะครับ ปั่นทวิตจนปวดตาเหรอครับ ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันปั่นนะครับ เออ คุยกันได้ครับคุยกันได้ผมจะมาอย่างที่บอกว่าสิบ สิบ สิบ สิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวก็จะไปทำงานต่อ ส่วนเรื่องเพลงนะครับเพลงเป็นยังไงบ้างครับทุกคนเพราะไหมเพราะไหม เพลงเนี่ยผมได้ ผมได้ตั้งใจตั้งใจแบบ สวัสดีครับพี่นัทครับโอ้โหพี่นัทสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่นัทครับที่ที่ชมนะครับพี่นัทเนี่ยคือเป็นผู้ปิดทองหลังพระก็คือเป็นคนที่สอน acting นะครับเป็น acting coach นะครับทั้งหน้ากล้องแล้วก็ทาง workshop นะครับพี่นัทก็ ก็จะคอยสอนผมในเรื่องต่างๆในเรื่องทั้งการแสดงทั้งการ พูดทั้งบุคลิกของตัวละครทั้ง ทลายกำแพงระหว่างผมกับพร้อมแล้วก็หลายๆอย่างครับผมได้เรียนรู้แล้วก็ได้ ได้เติบโตในในเส้นทางนักแสดง แล้วก็ได้ เรียนรู้ว่าการแสดงมันเป็นยังไงจากจากพี่นัทเลยนะครับพี่นัทเป็น ครูสอนที่ ใจดีก็ใจดีดุก็ดุนะครับก็ขอบคุณมากๆที่พี่นัท คอย คอยบอกคอยเตือนคอย คอยอยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆนะครับขอบคุณมากครับ พี่เหนือจองพระรามแล้วพระลักษณ์มีคนจองหรือเปล่า พระลักษณ์นี่ผมว่า ใครอยากได้พระลักษณ์ไปเป็นแฟนบ้างครับแต่พระรามนี่ไม่ได้นะพระรามเนี่ยพี่เหนือเนี่ย เป็นคนจองแล้วนะครับ อี พี ต่อไปก็รอดูว่าพี่เหนือเนี่ยจะ ลุกเข้าหาพระรามยังไงนะครับ เลิฟพลักษ์ชอบพลักษ์ไหมเบนไม่สบายหรือเปล่าแค่เจ็บคอนิดหน่อยครับตอนนี้เพราะว่า ผมไม่ได้นอน บี หนึ่ง บี สอง สวัสดีครับพี่มีนครับโอ้โหเรียกซับเป็นแบบกล้วยหอมจอมซนเลยนะฮะ หวานไปอีกชอบไหม ผมว่า อี พี เนี้ย ผมรู้สึกว่าภาพเนี่ยมันสวยมากๆแล้วก็ภาพเนี่ยตากล้องของเราก็คือพี่มีนนะครับวาบิซาบิแล้วก็ต้องให้ให้เกียรติเขาแล้วก็ให้เครดิตเขานะครับแล้วก็พี่นิวนะครับบอสใหญ่ของเรานะครับ สวยมากๆนะครับผมชื่นชมทีมตากล้องทีมไฟทีมทุกอย่างที่เขาตั้งใจทำแล้วก็ ทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดเพราะว่า เห็นไหมมัน feel good ใช่ไหมอืม มันเป็น comedy มากๆทุกคนใครดูแล้วไม่ตลกเนี่ยผม ผมว่าคุณเข้าไม่ถึง <laughs> ฟินตาแตกเลยขอบคุณมากครับ ยังไงก็ฝาก อี พี ต่อไปด้วย อี พี สอง สาม สี่ ต่อไปนะครับโปรโมทเพลงนะครับพรุ่งนี้นะครับเก้าโมงนะครับผมจะ เอาผมก็ยังไม่บอกนะครับแต่ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วว่าเป็นใครนะครับที่มา featuring กับผมด้วยผมตั้งใจทำเพลงนี้มากๆเพราะว่ามันเป็นเพลงแรกในชีวิตของผมด้วยแล้วก็ผมทุ่มเททั้ง หลายๆอย่างนะครับองค์ประกอบต่างๆรู้สึกว่า ผมต้องต้องทุ่มกับมัน พี่นัทบอกว่าพี่นิ้งบอกว่าเพลงเพราะมากขอบคุณมากครับพี่นิ้งขอบคุณมากที่ให้เกียรติเพลงผมเข้าไปอยู่ในซีรีส์ เรื่องนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเบนเบนเบนอีก เชื่อว่าขอบคุณมากครับพี่นัทครับ แล้วเจอกันครับพี่ขอบคุณพี่มากๆเหมือนกันครับ เล่นได้ธรรมชาติมากขอบคุณมากครับ ผมก็ เอ่อมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่ผมได้ เล่นบทแฝดนะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยว่า ผมรับเล่นเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันมัน มันมีความท้าทายในเรื่องของบทบทแฝดนะครับที่ผมจะต้องเล่นคนเดียวแล้วก็ มันจะต้องเล่นยังไงล่ะให้มันต่างกันมันจะต้อง ใช้ จิตวิญญาณของนักแสดงหรือว่าอะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบนะครับ ผมจะต้องเรียนรู้จากจุดๆนี้มากๆนะครับต้องขอบคุณโอกาสและก็ความพร้อมที่ที่ ที่เข้ามานะครับขอบคุณพี่อ่านด้วยที่ ที่มองเห็น ศักยภาพในตัวผมแล้วก็ ขอบคุณ คู่คู่ของผมด้วยนะครับขอบคุณพร้อมที่ที่สื่ออารมณ์ออกมานะครับน้องเป็นเด็กน่ารักมากน้องเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะครับถึงน้องจะดูซนๆนิดหน่อยแต่ก็ เราทั้งสองคนก็พยายามทำ ทำเหนือพระราม อี พี เนี้ยให้มันให้มันดีที่สุดทั้งเรื่องนะครับโปรเจกต์ End of Love รักวุ่นๆของลุงวิศวะเนี่ยทำให้มันดีที่สุดเพื่อว่า รู้ว่าแฟนๆทุกคนรอคอยแต่ว่า สองวันในการถ่ายทำเนี่ยเราเราค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับนั้นมากเพราะว่าอยากให้มันออกมาดีเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ย สมกับการรอคอยนั่นแหละเออ พร้อมบุกกรุงลงกาครับเห็นไหมพร้อมบุกกรุงลงกาใช่ไหม เขินว่ารอดูเต็มเรื่อง อ๋อ เต็มเรื่องนะครับก็รอลุ้นนะครับรอลุ้นว่า feedback ของของพวกคุณเนี่ยสำคัญมากๆต่อเรื่องเต็มนะครับแล้วก็ ฝากติดตามอาทิตย์หน้าตอนจบแล้วยังนะครับเพิ่งออกครับพี่มีน <laughs> ไม่ทันอะไรจะจบแล้ว แล้วก็ผมขอบคุณขอบคุณขอบคุณตัวผมเองด้วยที่ ขอบคุณทุกคนเนี่ยที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ยรู้สึก มีกำลังใจมีพลังงานที่ ที่ให้ผม เค้นศักยภาพของตัวเองออกมาทั้งสองวันเนี่ยผมเต็มที่มากๆแล้วก็ผมเนี่ย แทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่าจะต้องอ่านบทแล้วก็ถ้าเป็นซีนแฝดเนี่ยผมจะ พยายามไม่ ไม่ทำให้ หลายๆหลายๆฝ่ายต้องเสียเวลาผม หกครั้งนะครับที่ผมที่ผมต้องเล่นซ้ำไปซ้ำมานะครับผมพยายามที่จะ เซฟทีมงานทุกๆคนเพื่อที่จะให้ไป เอ่อ เขาเรียกว่าไปเสียเวลากับซีนใหญ่ซีนที่มันต้องใช้คนเยอะๆซีนกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยผมพยายามเล่นให้มัน take น้อยที่สุด นะครับ take สอง take ผมถ้าผมไม่พอใจผมก็ บอก พี่โก้กับ พี่นิ้งว่าเฮ้ยเบนขอเล่นใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากแล้วแต่ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากๆเช่นกันครับ อ่านนิยายมาก่อนดูซีรีส์แล้วกันนักฟินขอบคุณมากครับ ชื่นใจครับชื่นใจผม อาทิตย์ต่อไปนะครับเหนือพระรามเนี่ยจะ on air ทุกวัน เสาร์สี่ทุ่มนะครับทาง ไลน์ ที วี นะครับพรุ่งนี้ เพลงของผมเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับชื่อเพลงว่าปุ่มกดห้ามใจเนี่ย จะ on air พรุ่งนี้ เก้าโมงนะครับทาง YouTube เบนซ์อเลิ้ต Official นะครับใครที่ยังไม่ ไม่ได้กด Subscribe นะครับไปกดนะครับพรุ่งนี้ เก้าโมงแจ้งเตือนนะครับ ผมอยากได้หนึ่งล้านภายในวันเดียวนะครับ ทุกคนสามารถทำให้เพลงผมเนี่ยก้าวไปติดเทรนด์ YouTube ได้หรือเปล่า ไอผมเพลงนี้เนี่ยผมให้ เดี๋ยวไลฟ์พรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่า จะได้พูดถึงเรื่องเพลงทีเดียวนะครับ แต่ผมตั้งใจทำเพลงนี้มากๆนะครับ ถ้าทุกคนชอบผมก็ชอบด้วยนะครับ แล้ววันบิว ได้เหรอ เพลงเป็นยังไงบ้างครับพูดถึงเพลงหน่อยเพลงติดหูไหมหรือว่า เดี๋ยวมีแรปนะครับเพลงนะครับแรปดุมากทุกคน อยากให้ฟังแรปแรปนี่คือแบบอืม ขนลุก เพราะว่าหนาวนะครับ ตอนอัดนี่หนาว อื่นใช่ไหมไม่ใช่เบนซ์ใช่ไหมเรื่อง spoil อ่ะ อีกสองนาทีผมไปแล้วนะทุกคนผมจะต้องรีบไปทำทำทำงานนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องมีงานเช้าอีกนะครับเดี๋ยวรีบทำธุระส่วนตัวให้เสร็จก่อนนะครับอีกสองนาทีผมไปแล้ว ใครอยาก บอกอะไรไหมหรือว่าอยากที่จะ คุยกับพระรามกับพระลักษณ์คนนี้ไหม พระราม ประทับใจมากขอบคุณมากครับ สู้ๆนะครับอย่านอนดึกขอบคุณมากครับ อ่านเม้นต์หนูทีพี่อ่านแล้วนะครับ ฝันดีนะครับคุณอเลิร์ต ฝันดีนะเธอ อ่ะสรุปเลยนะครับก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับเเรื่องเหนือพระรามนะครับในโปรเจกต์ End of Love นะครับรักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะนะครับยังไงก็ มันจะ on air ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มนะครับทาง ไลน์ ที วี Original นะฮะแล้วก็เพลงซิงเกิลแรกของผมนะครับชื่อเพลงว่า ปุ่มกดห้ามใจนะครับ Press Love นะครับซึ่งผมไป จ้าง เอ้ยไม่เรียกจ้างเนี่ยผมไป ไม่ใช่ผมไปสิ เขามาร่วม featuring กับผมให้เกียรติมาร่วม featuring กับผมนะครับ ก็ ตั้งใจทำทั้งสองอย่างเต็มที่มากๆทั้งเรื่องซีรีส์ทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องเอ่อร้องเพลงนะครับ อยากให้ทุกคน ได้ดูกันนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เอ่อ นั่นแหละนะครับไม่มีอะไรจะพูดแล้ว มานิดๆหน่อยๆนะครับให้หายคิดถึงนะครับ ช่วยกัน อยากวาร์ปไปวันเสาร์หน้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจบเสาร์นี้นะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนยังไงก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะ แล้วก็ดูเหนือพระรามวนไปเรื่อยๆฝากเรื่องเพลงด้วยพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ ขอบคุณ ใจกันรีทวิตขอบคุณ ข้อความทุกข้อความนะครับเดี๋ยวผมตามไปอ่านแล้วก็ ยินดีมากๆที่จะสร้างผลงานให้กับทุกคนได้ ได้ดูกันยินดีมากๆที่จะได้ร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับยังไงก็ขอบคุณหนึ่งล้าน มากๆที่ทำให้ผมกับพร้อมได้ ได้มีอะไรไปขิงได้มีอะไรไปพูดกับเขาบ้างนะครับขอบคุณมากๆทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆแล้วก็ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกอีกเหมือนกันว่าจะทำให้คุณภูมิใจนะครับว่า พวกคุณเลือกรักคนไม่ผิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับฝันดีครับ